สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชัน Dolfin Wallet กับวิธีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับผมอัดคลิปวิดีโอแบบแนวตั้งนะครับให้เพื่อนๆกดขยายเพื่อดูแบบเต็มจอนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเปิดแอปพลิเคชัน Dolfin Wallet กันขึ้นมาก่อนเลยนะครับเปิดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะคำว่าบริการทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะให้เพื่อนๆมาแตะตรงนี้กันก่อนเสร็จแล้วก็ให้เรานะครับเลื่อนไปที่ด้านล่างนะครับสไลด์ไปที่ด้านล่างเราจะไปหาคำว่าเติมเงินนั่นเองนะครับ โอเคเจอแล้วนะครับเติมเงินมือถือนะครับให้เพื่อนๆแตะเลือกตรงนี้เข้าไปได้เลย ก็จะมีอยู่สามค่ายให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับจะเป็น one to call ดี แท็ก แล้วก็ to move นะครับถ้าแตะไปที่ one to call นะครับก็มาดูว่าเราจะเติมขั้นต่ำเท่าไหร่ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย เพื่อนๆอยากเติมเท่าไหร่ก็สามารถเลือกเติมได้นะครับต่อมาถ้าเป็นของ ดี แท็ก นะครับ ขั้นต่ำก็จะมี ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย เช่นกันนะครับขั้นต่ำจะเติมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ ในส่วนของ to move นะครับ เราก็มาแตะดูเนาะขั้นต่ำก็คือ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ขั้นต่ำก็จะต่างกันไปนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมจะเติมผ่าน ดี แท็ก แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะเติมเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการเติมแล้วก็จะทำการนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราต้องการจะเติมของเครือข่ายนั้นๆนั่นเองนะครับ หลังจากใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมเสร็จแล้วก็จิ้มคำว่าตรวจสอบข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะต่อจากนั้นจิ้มคำว่ายืนยันที่อยู่ด้านล่างได้เลย โอเคนะครับเป็นนั้นว่าเราเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆจะได้รับในส่วนของ เอส เอ็ม เอส ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับถ้ามี เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับแสดงว่าเราเติมเงินถูกต้องเรียบร้อยแล้วนั่นเองหลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับ ข้อดีของการเติมเงินผ่านแอปพลิเคชัน Dolfin Wallet นะครับคือเพื่อนๆสามารถที่จะเติมให้ตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะเติมให้คนอื่นได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมด้วยดังที่เพื่อนๆเห็นนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับถ้ามีอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอหรือว่าสอบถามกันพูดคุยใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวว่างจะเข้ามาตอบคอมเมนต์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ